สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสู้ใหม่แอร์ ภัณฑิลาสารภาพเคยถอดใจลั่นร้องไห้ไม่รู้กี่รอบหลังช่วยชีวิตไว้ไม่ทันท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดที่ยังไม่ลดน้อยลงแต่ก็มีอีกสิ่งที่เราได้เห็นจากเหตุการณ์นี้คือน้ำใจของคนไทยแม้ทุกคนต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ยากลำบากขนาดไหนแต่ก็ไม่ทิ้งกันเช่นเดียวกับนักแสดงสาวและพิธีกรแอร์ ภัณฑิลาเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ช่วยประสานงานเรื่องการช่วยผู้ป่วยโควิดและล่าสุดแอร์เผยคลิปวิดีโอเป็นเวลา สี่นาทีสองวินาทีซึ่งภายในคลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นแชทที่ผู้ป่วยโควิดและญาติผู้ป่วยหลั่งไหลเข้ามาขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากพร้อมข้อความว่าเราอยู่ในจุดนี้กันได้ไงคะนอกจากนี้สาวแอร์ยังสารภาพแบบตรงๆว่านี่คือส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆของหนูอยากช่วยทุกคนเลยจริงๆแต่ตอบยังไงก็ไม่ทันมาทุกช่องทางจริงๆนี่แค่ในไดเรกสารภาพเลยค่ะว่าหนูถอดใจไปแล้วรอบนึงคิดไปแล้วว่าบางเรื่องมันคงเกินกำลังหนูจริงๆร้องไห้ไม่รู้กี่รอบที่รู้ว่าเราช่วยหลายๆชีวิตไม่ทันหนูเคยคุยกับแม่บุ๋มตรงๆว่าหนูไม่ไหวแล้วแม่หนูประสานงานให้ใครไม่ได้แล้วแต่แม่พูดกับหนูว่าส่งรายละเอียดมาลูกไปช่วยกันเอาล่ะแม่พร้อมหนูก็พร้อมสู้ใหม่ไปด้วยกันค่ะพร้อมกันนี้แอร์ยังขอบคุณแม่บุ๋มปนัดดาพี่บุ๊กโกะพี่ไดและเพจเส้นได้หมอแลบแพนด้าและอีกหลายๆหน่วยงานที่เป็นแรงบันดาลใจให้หนูลุกขึ้นมาช่วยกันต่อลมหายใจของคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือลมหายใจของคนที่เรารักมันช่างมีค่าเหลือเกินหนูจะขออยู่ข้างๆทุกๆคนและจะสู้ไปด้วยกันนะคะท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากรวมทั้งบุ๋มปนัดดาคอมเมนต์ว่าสู้ไปด้วยกันลูกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ